เป็นยังไงบ้าง
ท่านนายกเนี่ยลงพื้นที่จันทบุรีวันนี้ครับ เพื่อติดตามสถานการณ์ราคาผลไม้ รับฟังปัญหาต้นทุนการผลิตจากเกษตรกรชาวสวนผลไม้ในพื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะภาคตะวันออกมีอะไรระยองชลบุรี
จันทบุรีตราด
จันทบุรีตราดอะไรพวกเนี้ยเนาะแล้วก็จะเยี่ยมชมขออภัยบูธร้านอาหารที่ได้รับเครื่องหมายไทยซีเล็กนะฮะแล้วก็รณรงค์รับประทานผลไม้ไทยตามฤดูกาลแหมคนชอบอยู่แล้วทุเรียนนะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ ใช่ค่ะ
และเยี่ยมชมขั้นตอนการส่งทุเรียนไปต่างประเทศ สนับสนุนการขยายตลาดผลไม้ไทย เพิ่มโอกาสการค้าให้กับเกษตรกรไทยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่
ค่ะ
10:45 เนี่ยแหละก็จะไปจันทบุรีฮะสวนรักตะวันอำเภอท่าใหม่ ไปฟังปัญหาชาวสวน ชาวสวนก็คงบอกแหละเนี่ยแหละอย่างที่ผมบอกอะรู้กันอยู่ นายกก็รู้
จะทำยังไงดี
ของมันเยอะ
อืม
ขายมันก็ราคาก็ไม่ได้กำไรเหมือนปีที่แล้ว นายกจะทำยังไงล่ะ
อืม
นายกก็จะไปเสนอนี่นั่นนู่น เที่ยงยังไม่กินข้าว ไปดูบูธร้านอาหารไทยซีเล็กนะฮะแล้วก็รณรงค์ให้ทานผลไม้ไทย ก็ไปอยู่ที่โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ แล้วก็บ่ายโมงครึ่งก็เยี่ยมชมการส่งออกทุเรียนและมังคุดไปตลาดต่างประเทศนะครับที่บริษัทดากอนเฟรชฟรุตอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนี่คือภารกิจของท่านนายกในวันนี้นะครับ
ค่ะ